น้องคนเนี้ยไม่ธรรมดาทั้งสวยทั้งเก่งแถมขาวแล้วก็เรียนวิทยาศาสตร์ ไม่ธรรมดา สวัสดีครับอยู่กับผม thekookna Channel ก่อนอื่นเลยทักทายด้วยท่าทาง นั่นแหละ โอเค สวัสดีครับ ผมกุ๊กเรียกสั้นว่ากุ๊กไก่ ถ้าเรียกไม่ถนัดให้เรียกว่า ไอเฮียกุ๊กนั่นแหละครับ แต่ถ้าเรียกยาวๆมันจะเป็นกุ๊ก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 ถึงบอกให้เรียกว่า กุ๊กไก่ ถ้าเรียกไม่ถนัดให้เรียกว่าไอเฮียกุ๊กนั่นแหละ โอเค วันนี้ หลังจากที่กุ๊กไปชม MV ที่มาแรงเทรนอันดับหนึ่งตอนนี้เลยกับชายที่มียอดวิวสูงสุดของประเทศไทย 2 ปีซ้อน 500 ล้าน หรือเป็นเกือบพันกว่าล้านนั่นคือพี่มนต์แคน แก่นคูน ตบมือ และมีเพลงใหม่ล่าสุดของมนต์แคน ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่คาดว่าน่าจะ100 ล้านอีกเช่นเคยอีกทีหนึ่ง นั่นชื่อเพลงว่าเป็นเกียรติหลาย และมีเพลงที่เพราะมากๆครับ อย่างเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมากๆ ฟังด้วยน้ำเสียงการร้องเบาๆแบบสไตล์อกหักแบบ มนต์แคนอะเนาะดูดีดูดี ก็บอกก่อนเลยว่าเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า เอ้ย เราควร เปิดวาร์ปน้อง นางเอก MV ที่เราไม่ทำมานานแล้ว นี่ก็ teaser เนาะมนต์แคน แก่นคูนโอ้ยผมปอย <laughs> ก็ นางเอกก็ดูสวยตอนแรกกูไม่รู้เว้ยว่าคือใคร ถึงขั้นแบบเราอยากรู้จักพอไปดูท้าย MV ก็ขึ้นชื่อว่าปฏิมา ฉ่ำฟ้า ซึ่งไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นนางเอก MV เป็นนางเอก หนังเรื่องรักหนูไหมจากไทยบ้านจักรวาลเดียวไทยบ้านซีรีส์ที่กุ๊กชอบมากเพิ่งรู้เนาะแล้วก็น้องก็เล่นเดอะซีรีส์เรื่องหน่าฮ่าน นี่ ซึ่งจริงๆน้องเป็นคน เรียนคนไหนไม่รู้เนาะแต่จำได้ว่าพูดอีสานดีมากเรียนมหาลัยขอนแก่น ชื่อเล่นชื่อว่ากุ๊งกิ๊งนะกุ๊งกิ๊งกุ๊งกิ๊ง เนี่ยเสียงเหมือนระฆังนี่แหละ ก็ นี่ผลงานของน้องที่ผ่านมารูปนี้เผื่อรูปซ้าย กระแสตอบรับก็ดีนะหน่าฮ่านซีรีส์น้องก็พลิกบทบาทตัวเองจาก ยังไงอะ จากที่เป็น กึ่งกึ่ง เรียบร้อยหน่อยเนาะเรียบร้อยหน่อย เรียบร้อยหน่อยมาเป็นสาวแบบมวนหน่าฮ่านนะแม่อายและแบบสาวสายตี้สาวม.ปลายว่าที่กูเห็นเป็นสาวม.ปลายที่รักเล่นรักสนุกหน้าเวทีชอบเต้นชอบเซิร์งชอบม่วนนะแม่ ก็ประมาณนั้นน่ะเนาะแล้วก็กับนี่หนังเรื่องรักหนูไหมเรื่องแรกน้องก็ถือว่าแจ้งเกิด อยู่นะเป็นสาวสวยน่ารักบทดีหนังเรื่องนี้ใครยังไม่ดูไปดูนะรักหนูไหมบทดีมากบทดีมากบทดีมากชอบมาก นี่ สี่ภาพจากเรื่องรักหนูไหมเนาะแบบเห็นนะก็น้องตอนนั้นก็ กี่ปีแล้วอะเรื่องนี้กูจำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้วแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มายังไงก็ไม่รู้ตอนนั้นเราอยากจะดูหมอปลาวาฬอยากดูไทยบ้านแต่ว่ามีเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาเนาะก็เป็น feel เกาหลี ภาพโทนภาพเกาหลีเลยโอเคแต่ว่าวันนี้เราจะมาเปิดวาร์ปนี่น้องสมัยยังเรียนอยู่ไหม คณะวิทยาศาสตร์ส่องกล้องเก่งแน่ๆแหละน้องส่องกล้องเก่งแน่ๆแหละเนาะการเล่นละครเล่นหนังน้องเขาก็ดูธรรมชาตินะดูธรรมชาติสนุกสนานโอเคพร้อมแล้วเรามา เปิดวาร์ปกันดีกว่า วาร์ป IG เนาะพร้อมแล้วเราไปเบิ่งกันครับ นี่ ไป search ได้นะกุ๊งกริ้ง IG ตัวนี้เลยนี่เดี๋ยว ขึ้นค้างไว้เผื่อเพื่อนๆมูมูสี ไปส่องนั่นไหม ก็ตามนี้เนาะเยอะมีโพสต์ทั้งหมด179โพสต์ แล้วก็มีคน follow ทั้งหมดโอ้โห 726,000 follow ไม่ธรรมดา กุ๊กไก่ยังไม่ follow ฉัน follow เธอไปเลยแล้วกันนี่ ก็น้องจริงๆกูเป็นแฟนคลับนะนี่มีน้ำมนต์นะแม่น้ำมนต์นางเอก MV เสื้อกั๊กหรือว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นหนังไทยบ้านเดอะซีรีส์เนาะเป็นคุณครู ดู story น้องล่าสุดดีกว่ามีอะไรบ้าง2 ชั่วโมงที่แล้วน้องอยู่โรงเรียนอีหยังวะ เบิ่งฟังหน่อย ไม่มีเพลง ไปดูเบิงผู้บ่าว ลูกเสือ เนาะนี่น้องก็ขึ้นภาพโปรโมทเมื่อ1 สัปดาห์ที่แล้วฮักเพลงคือเก่าบอว่าสถานะใด รักเหมือนเก่าไม่ว่าสถานะใดเนาะใน MV ไม่รู้เพื่อนดูอย่างเนาะใน MV ก็ จะเล่าถึง พี่ชายตามน้องสาวไปถ่ายพรีเวดดิ้ง แล้วตอนจบก็ยังไม่สรุปว่าแต่งไม่แต่งเนาะแต่ แต่มัน เพลงมันส่งมาแล้วว่า ก็ต้องแต่งเลยเนาะแต่ว่าพระเอกก็ต้องอกหักธรรมดาตามฉบับแบบชายไทยกูไม่มั่นใจว่ากุ๊งกิ๊ง เพลงเนี้ย เราทารองพื้นให้เป็นผิวคล้ำหรือเปล่านะเพราะว่าน้องดูไม่ขาวเหลือเกินปกติน้องเป็นคนขาวเนาะ ชอบมากดูคอมเมนต์ชอบมาก FC ค่ะ อาจารย์ใครสวยจัง เป็นอาจารย์นางเอก MV ครับ FC นางเอก MV ครับสุดยอดมากนี่โอเคก็ประมาณนี้เนาะหลังจากนี้ก็โอ้มีถ่ายแบบสวยๆด้วย ก็จริงๆลุคน้องได้นะลุคน้องกุ๊งกิ๊งเนี่ย ปฏิมาใน GQ Thailand ฉบับ มิถุนาน้องอ่ะสองแรกที่กูเห็นในเรื่องรักหนูไหมอ่ะน้องดูมีความเป็นพอลล่าเทเลอร์หน่อยๆนะด้วยสายตา ด้วยไฝ มีความเป็นพอลล่า นามาแล้วแต่ก็นี่ อุ๊ยชุดว่ายน้ำดูหน่อยเบิ้งจังหน่อยแหม ชุดสวยนะสวยนะ ก็ดูแน่ว่าน้องเป็นคนขาวนะ แต่ภาพ ก็ดูคนขาวทะเลที่ไหนเนี่ยน่าจะเหมือน กะเจ็บเติบยูเดอร์กะเจ็บเติบยูเดอร์หัวใจ แพ้ ไผ ซีบอเจ็บไว้ ไม่น่าเจ็บอ่ะอยากพาเธอไปโต้คลื่นทะเลด้วยกัน ไปเมื่อประมาณ1 เดือนที่แล้วเนาะน้องก็ดูมีความสวยเนาะแบบเป็นคน น่าจะเป็นสาวอีสานที่แบบ ยุคใหม่ขาวสวยตาอุ้ย เป็นตะแพง นี่น้องยิ้มน่ารักมากเห็นปะ ได้โปรดใจดีกับอาจารย์ฝึกสอนคนนี้ด้วยนะคะ <laughs> โอ้ยอาจารย์ฝึกสอนน่ารักขนาดนี้ตั้งใจเรียนแหละโอ้ย โอ้ยดูฟันสวยต่างหาก เนี่ยน้องเป็นคนถ่ายแบบสวยนะเนี่ย ถ่ายแบบถ่ายอะไรหน้าน้องสวยนะหน้าน้องแบบ อนาคตอ่ะน่าจะแบบ เอาง่ายถ้าอยู่ที่น้องอ่ะน้องอยากจะ ขยับอะไรมากกว่านี้ป่ะแต่ว่าน้องน่าจะดังความรู้สึกนะดูดิคิ้วก็สวย ดูมีแววในวงการบันเทิงสูงมากไม่รู้ว่าจะเป็นสายหนังหรือสายอะไรนะ ละครเลยนะ นี่พาหนุ่มๆมาดูชุดว่ายน้ำ ชุดนี้ก็สวยชุดนี้ก็สวยเลยน้องจริงๆน้องเป็นคนทะเลนนะเว้ย ยิ้มน่ารักชิบหายเลย โอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไร โอ้โห นี่ก็บรรยากาศในซีรีส์ หน่าฮ่านเดอะซีรีส์จากทีวีเทนเดอร์เนาะน่าจะ ดูได้ที่ AIS TV เนาะ ชึบเนี่ย น้องตอนใส่ชุดเนี้ยน่ารักเลยน้องใส่ชุดเนี้ย ก็เปลี่ยนลุคตัดผมหน้าม้าอะไรเนี่ยน่ารักน่ารักน่ารัก นี่เป็นสาวนักเรียนม.ปลายพุ่นนะ นี่ชอบเรียกรูปนี้รูปนี้คนแชร์เยอะฮะ สวย ยิ้มน่ารักน่ารัก พุ่นนะ โอ้โห ดูเว้ย คือเป็นตาฮัก ไทยบ้านคึกคลัก จ่ารอดก็มา จ่ารอดออนเดอะร็อก นมเด้งก็มาพุ่นนะ VTV Original มนลักอบต. อย่างนี้ไม่ดูนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไทยบ้านก็เป็นจักรวาลใหญ่เซิร์ง โปรดักชั่นกุ๊กเคยพูดว่าบ้านปลายอยากจะบ้านปลายสายงานหรือว่าถ้าเติบโตมีจังหวะอะไรที่ดีกุ๊กอยากไปทำงานกับไทยบ้านซีรีส์มากชอบมากเลยด้วยความเป็น คนไทยเนาะความเป็นคนไทยสูง ไทยอีสานด้วยไหม ถึงพูดสื่อบอกเก่งกันไหมแต่ว่า อยากไปมาก โอ้น้องตอนลุกธรรมดาเนี้ยตอนเป็นเน็ตไอดอลธรรมดาฮะเนี่ยน้องมีไฝที่ปากตรงแล้วก็เนี้ยกูก็มีความแบบความพอลล่าหน่อยๆอ่ะน้องดูฝรั่งหน่อยๆมีไฝหน่อยๆอย่างเงี้ย รูปนี้น่าจะชัดหน่อย อ๋อน้องเล่น MV เพลง นี่ด้วยวานด็อกอุ้ยเพลงโปรดฉันเลย ฉันไม่รู้ว่าเนี่ยฉันชอบดู MV มากด้วย แล้วไม่รู้ว่าเป็นง่ายนึกว่าเป็นมาริที่เป็นแฟนของคุณพลอยเชอร์มานอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นน้องกุ๊งกิ๊งโอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ไปดูได้นะเพลงนี้ สำหรับหนุ่มๆขาวมากน่ารักมากสงสารมาก น้องรับปริญญาแล้วนี่ดูชุดรับปริญญาน้องมขแหม อุ้ย หูย อะไรจะแบบงานดีขนาดนั้นโอ้โหจัดไฟจัดผม หน้าผมสวย อยากให้น้องเข้ามาจักรวาลไทยบ้านเหมือนกันนะ โอ้โห อะไรจะดีขนาดนั้น นี่จากเรื่องไทยบ้านเนาะนี่คือเรื่องไทยบ้าน นมเด้ง จารอด แล้วก็ บักต้าไหน ชื่อ วันนี้เพลงก็จะม้วนๆหน่อยเซียนหลังนะเป็นผู้กำกับเนาะจากรัก หนู มั้ยนะ เซียนหลังเป็นผู้กำกับนะ เซียนหลังก็แบบ งานดีนะงานกำกับงานอะไรพวกเนี้ย รูปรับปริญญา พอแบบเป็นรูปรับปริญญาเด็กไปเลยอะ รูปสวยๆนี่รูปสวยๆมีความเป็น เน็ตไอดอลสูงเนาะทวงคืนความโฉบไฉ น้องกูว่าน้องเขาเป็นคนที่ยิ้มมีเสน่ห์เว้ยยิ้มมีเสน่ห์ตามีเสน่ห์จมูกสวย ผิวขาวแล้วก็ ที่สำคัญน้องเขาเป็นคนแบบยังไงอะ คือเล่นหวานได้เล่นสนุกได้ดูรอยยิ้มดิดูรอยยิ้มดิคือถ้ากูเป็นผู้กำกับกูก็แบบคนอย่างเงี้ยเอาไปทำอะไรได้เยอะนะ ไม่ต้องเป็นนางเอกก็ได้ เอาไปเป็นตัวฮาตัวหนึ่งเป็นเพื่อนนางเอกเผลอๆเกิดด้วย ตัวร้ายเหรอตัวร้ายยังไม่เหมาะแต่ถ้าเป็นตัวร้ายแบบฮาๆก็ได้อยู่นะ แต่สวยขนาดเนี้ยอย่าเป็นเลยตัวร้ายอ่ะจริงๆ ดูดิ น้องเคยถือป้ายมขนะป้ายแบบมหาลัยเนี่ย ป้ายมหาวิทยาลัย ขอนแก่น ทีมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยครั้งที่28ทำหน้าทำผม กูน้องว่าน้องก็เพิ่งเข้าวงการ ได้ไม่นานถ้าเทียบกันกูว่าน้องเขามาจาก นานแล้วนะจริงๆเขาน่าจะเป็นเน็ตไอดอลหรืออะไรมาก่อนแหละ แล้วก็ดังขึ้นมาก็เพราะว่าส่วนตัวเพลงเหมือนเพลงใจอ่อนอ่อนใจน่าจะเป็นงานแรกละมั้งยังไม่รวมโฆษณาน้องเป็นสายโฆษณาแหละกูว่านะน้องน่าจะเป็นสายโฆษณาจัดๆก่อนแล้วก็เพิ่งมาเล่นหนังเพิ่งมาเล่นละคร นางเอก MV เพราะว่าหลังนางเอก MV ก็อย่างที่บอกใจอ่อนอ่อนใจ กุ๊กไปฟัง Behind the Scene จากเพลง MV เนี้ยเป็นเกียรติหลายอะไหม ก็ น้องบอกร้องไห้เยอะมากจริงๆร้องไห้น้องก็ไม่มีปัญหาเนาะเพราะรัก หนู มั้ยน้องก็ร้องไห้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นใจอ่อนอ่อนใจก็ร้องไห้เยอะมากเพลงนี้ก็ร้องไห้อีกแล้ว น้องน่าจะชอบหน่าฮ่านนะไหมเดี๋ยวไปดูสตอรี่ รัก หนู มั้ยกัน ที่เป็นไฮไลท์นะตัวอย่างแล้ว
กูอะกูบ่เคยสงสัยอหย่างเลยเด้แต่ตอนนี้กูสงสัยอยู่อย่างเดียว อีห่านี่มันมาอยู่ในบ้านเขาได้ยังไงเนี่ย
เนี่ย ดูภาพดูเพิ่มแบบสวยสวยมากเลยนะ ภาพแบบถึงจะรกๆหน่อยแต่ก็มีความเป็นเกาหลีเนี่ยดูภาพเนี้ยเพื่อนเพื่อนดูภาพนี้ดิ ดูมีความเป็นเกาหลีสุดๆอ่ะ โอเคนั่นก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้เนาะการเปิดวาร์ปน้องกุ๊งกิ๊งนางเอก MV เพลงล่าสุดของพี่มนต์แคน แก่นคูนเนาะเจ้าพ่อวิวเยอะสุดใน YouTube ของประเทศไทยนั่นเอง ฝากติดตามไว้เนาะไปกดดูได้เนาะทั้ง MV ทั้งอะไรเนาะนี่ที่บอกพรีเวดดิ้งเนี่ยขนาดภาพนี้ยังน้อง ยังเบะอยู่เลยยังร้องไห้อยู่เลยเนาะ ฝากกด Subscribe ให้ช่อง thekookna Channel ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจะได้สนุกสนานกันต่อไปช่องเราใกล้ขยับ200 sub แล้วฝากหน่อยนะเพื่อนนะตามกันหน่อยนะแล้วฉันจะพามาเปิดวาร์ปอีกเรื่อยๆ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนแล้วก็ตอบด้วยแหละแน่นอนโอเคสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษนะครับฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย